โครงการสวนพฤกษศาสตร์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตำบลกะลุวอ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส พระราชดำริ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2542 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้มีพระราชดำริ ณ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส สรุปได้ว่าให้จังหวัดชายแดนภาคใต้มีสวนพฤกษศาสตร์สำหรับรวบรวมพันธุ์ไม้ประจำถิ่นเพื่อการศึกษา การนันทนาการและการท่องเที่ยวของประชาชน อย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่มีสวนพฤกษศาสตร์ที่อำเภอแม่ริม เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2542 ผู้อำนวยการสอบต.และผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้ขอพระราชทาน พระบรมราชวินิจฉัยเกี่ยวกับสถานที่จัดสร้างสวนพฤกษศาสตร์ ซึ่งในเบื้องต้นเห็นว่าควรจัดสร้างณบริเวณป่าตันหยงและบริเวณป่าเขาสำนัก อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส และได้มีพระราชดำริว่าสถานที่ดังกล่าวน่าจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสม เพราะอยู่ไม่ไกลจากชุมชนเมืองนราธิวาส มีพันไม้ขึ้นอยู่อย่างสมบูรณ์ รวมทั้งอยู่ใกล้เส้นทางคมนาคมสายหลัก จึงเป็นการสะดวกต่อผู้ที่สนใจ และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่จะมาเยี่ยมชม อย่างไรก็ตามทรงรับสั่งว่าอย่าทำให้ราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน และหากจำเป็นต้องใช้ที่ดินที่ราษฎรครอบครอง ควรจะจ่ายค่าชดเชย ด้วยความเป็นธรรม และเป็นที่พอใจแก่ทุกฝ่าย รวมทั้งไม่ควรก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างมากเกินไป หรือขัดกับสภาพแวดล้อม การบริหารจัดการโครงการสวนพฤกษศาสตร์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งอยู่ในตำบลกะรุวอ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ครอบคลุมพื้นที่ 3 ส่วนได้แก่ พื้นที่อ่างเก็บน้ำใกล้บ้าน พื้นที่สวนยางเขาสำนัก และพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเขาสำนัก มีเนื้อที่รวม 2,710 ไร่ ดังนี้ 1. พื้นที่อ่างเก็บน้ำใกล้บ้าน วัตถุประสงค์ของอ่างเก็บน้ำใกล้บ้านคือ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับใช้ในกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองและหมู่บ้านใกล้เคียง ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำใกล้บ้านมีการปลูกรวบรวมพันธุ์บัวชนิดต่างๆ เพื่อความสวยงาม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ได้เสด็จทอดพระเนตรพันธุ์บัวในอ่างเก็บน้ำใกล้บ้านเป็นประจำทุกปี ซึ่งในบริเวณดังกล่าวสามารถพัฒนาเพื่อจัดทำเป็นแปลงรวบรวมพันธุ์ไม้ประจำถิ่นภาคใต้ได้อย่างสมบูรณ์ 2. พื้นที่สวนยางเขาสำนัก วัตถุประสงค์หลักคือเป็นแหล่งศึกษาทดสอบ การปลูกยางพารา การปลูกพืชแซมยาง และมีการดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในพื้นที่ดังกล่าวอยู่แล้ว 3. พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเขาสำนัก บริเวณป่าสงวนแห่งชาติเขาสำนัก เป็นภูเขาที่มีพันไม้ขึ้นหนาแน่น บริเวณยอดเขามีลานหิน ซึ่งมีพันไม้ขึ้นอยู่อย่างสวยงาม เช่น ว่านไก่แดง ข้าหลวงหลังลาย นอกจากนี้ยังพบมีกลุ่มไม้แอ๊กขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณภาคใต้ของประเทศ และพันไม้อื่นตามธรรมชาติประมาณ 44 ชนิด พื้นที่แห่งนี้จะจัดเป็นสถานที่ดำเนินการรวบรวมพันไม้พื้นถิ่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อประโยชน์ในด้านการศึกษาวิจัยและการสันทนาการ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประชาชนได้ ขอบคุณครับ